ส่วนบรรยากาศที่มทบ 210 นะคะก็ได้มีการจัดพิธีกระทำสัตย์ปฏิญาณตนต่อธงชัยเฉลิมพลเช่นเดียวกันค่ะเนื่องในวันกองทัพไทยประจำปี 2569 ค่ะ ที่ลานด้านหน้ากองบัญชาการมณฑลทหารบกที่ 210 นะคะค่ายพระยอดเมืองขวางจังหวัดนครพนมพลตรีชัดชัยมีชันช่วงค่ะท่านผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 210 เป็นประธานในพิธีกระทำสัตย์ปฏิญาณตนต่อธงชัยเฉลิมพลเนื่องในวันกองทัพไทยเพื่อสดุดีวีรกรรมและรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชและเหล่าทหารหาญที่สละชีพเพื่อชาติโดยมีว่าที่พันตรีอดิศักดิ์ น้อยสุวรรณค่ะท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนมคณะหัวหน้าส่วนราชการศาลทหารตำรวจสมาคมแม่บ้านทหารบกสาขามณฑลทหารบกที่ 210 และญาติกำลังพลเข้าร่วมในพิธี โดยภายในพิธีค่ะมี ในพิธีหมู่ธงได้อัญเชิญธงชัยเฉลิมพลเข้าประจำจุดเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจากนั้นได้ประกอบพิธีบำเพ็ญกุศลเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนเรศวรมหาราชและอุทิศส่วนกุศลแด่เหล่าทหารกล้าผู้เสียสละชีพเพื่อปกป้องเอกราชจากนั้นค่ะท่านประธานในพิธีได้นำกำลังพลกล่าวถวายสัตย์ปฏิญาณตนต่อธงชัยเฉลิมพลแล้วอ่านโอวาทผู้บัญชาการทหารสูงสุดและนำกล่าวสดุดีวันกองทัพไทยเพื่อแสดงออกถึงความพร้อมความมีระเบียบวินัยความสามัคคีและความเข้มแข็งของกำลังพลกองทัพบกอันเป็นการถวายพระเกียรติแด่องค์จอมทัพไทยอย่างสมพระเกียรติค่ะ